ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ มื้อนี้ข้อยก็สิพามาเบิ่งเส้นทางการสัญจรของประเทศลาวที่อยู่ในเขตชนบท ในเขตห่างไกลสอกหลีกพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเส้นทางในยามฝนพี่น้อง ในยามฝนตกเส้นทางก็สิประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นยามแล้งก็คือยามเดือนพฤศจิก เดือนธันวา เส้นทางก็สิแห้ง มันก็สิเป็นขี้ฝุ่นพี่น้อง การสัญจรมันก็ลำบากหลายในยามฝนนี่พี่น้อง ในระหว่างช่วงเดือนกรกฎา เดือนสิงหา กันยานี่พี่น้อง เส้นทางก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นการลำเลียงสินค้าของประชาชนเพื่อนำมาขายพี่น้อง เพื่อเข้ามาในเมือง เพื่อสิเอามาขายก็สิเป็นพวกประเภท อั่น มันต้นพี่น้องส่วนหลาย มันต้นแล้วก็เป็นพวก อั่น อ้อย พวกอิหยังหั้นแหละพี่น้องที่เกี่ยวกับ อั่น การเกษตรหั้นแหละพี่น้อง ที่ชาวบ้านเพิ่นเอาไปปลูกไว้ที่ภู อยู่ภูเขาพี่น้อง ประชาชนเพิ่นก็สิเอาไปปลูกไว้ภูเขา ถ้าถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนาะ มันถูกช่วงยามฝนเพิ่นก็สิลำเลียงใส่รถมาแบบนี้แหละพี่น้อง ลำเลียงใส่รถ รถซิ่งมา อั่น คันนี้ก็สงสัยสิติด ติดขี้ตมพี่น้อง เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ได้เอาโซ่มาใส่ แล้วก็ต้องใช้รถลากพี่น้อง เบิ่งสภาพเส้นทางนี่แบบว่าปล่อยปลาก็ได้เดะพี่น้อง มันแบบเป็นหนองเลย เป็นหนองสระเลยเนาะ น่าเพิ่นน่าสิลำเลียง อั่น มันสำปะหลังบ่หรือว่าเป็นกล่องเป็นกล่องหรือว่าอาหารแห้ง อาหารที่ว่าเป็นสินค้าหรือเปล่า ข้อยก็บ่มั่นใจว่าเป็นอิหยัง บางเทื่อก็อาจเป็นสินค้าที่ว่าเพิ่นขนนำขนส่งแหละเนาะ แบบเพิ่นฝากขนส่ง แบบเส้นทางที่ว่าเข้าสู่บ้านหั้นนะ จากเส้นทาง เส้นทางคอนกรีตเข้ามาหาหมู่บ้านหั้นเดะพี่น้อง มันก็สิผ่านภูผ่านเขา แล้วว่ามันก็สิลำเลียงสินค้าหลายอย่างหั้นแหละเนาะ ข้อยก็เห็นแต่ในรูปภาพ เห็นแต่ในวิดีโอนี่เบิ่งเพิ่นลุยน้ำพี่น้อง โอ้ย คันแม่นลงไปเล่นในหั้นคือสิม่วนคักเนาะ ตอนยังน้อยนี่ หนทางแบบนี้นี่ไปเล่นมักตะลูดเล่นเดะพี่น้องเอ้ย รถคันนี้น่าสิมาบ่รอดพี่น้อง ต้องได้ใช้แก่ เพราะว่าเส้นทางมันทุรกันดารพี่น้องเอ้ย ถ้ายามฝนแรงแรงมีพายุเข้านี่ มีความเสี่ยงที่จะเป็นถนนถูกภูเขาถล่มทับพี่น้อง แล้วก็สิเฮ็ดให้การสัญจรไปมาติดขัดเนาะ บ่สามารถเข้าออกได้ เส้นทางนี่สุดตลอดทางเลยพี่น้อง คันนี้สงสัยต้องได้ใช้รถแก่จนสุดทางเลยล่ะ คันอื่นอื่นก็สิตามหลังมาพี่น้อง สู้สู้เด้อพี่น้อง สปป.ลาวเราเส้นทางลำบากจั่งใดก็พากันสู้เอาเด้อพี่น้องเด้อ